ครับบางเทื่อมันตันการไหลเวียนของ การไหลลงของเขานะครับเคลียร์ซอยออกนำนะครับ หลังจากเขาสีแล้วก็ได้ทำความสะอาดเทื่อนึงครับ สีอย่างเดียวมันคือบ่ลงมัน <laughs> ไหลออกพี่เบิดได้พอครับ ได้ครับพ่อพี่ ครับครับ ปลั๊กตัวนี้เราเสียบหลังจากที่เรา สิเปิดเขาตัวนี้ก็ได้หรือว่าเสียบคาไว้เลยก็ได้มันสิเป็นปลั๊กหล่อนต่างหากครับ ครับผม
เอาเลยก็ได้เนาะ
ครับตัวนี้เราก็เริ่ม จากการโยกเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นนะครับเพื่อทำการสีเขาครับ ซับสวิตช์มาด้านสีครับ แล้วก็ปล่อยเขาครับพ่อ ตัวนี้เราก็เลือกปล่อย พอประมาณครับอย่าปล่อยแห้งหลายนะพ่อ ล่อเขาให้มันมีในโถจังหน่อยครับ เราจังเปิดสีนะพ่อ มันจังบ่ขาดช่วงเวลาเราสีครับ ถ้าเขาเม็ดหน่อยเท่ากับปรับ หลายแหน่จะหน่อยครับ
เอาอยู่ได้คนละอย่างกันเลย
ครับ แต่ข้าวหนึ่งมันยังปลิวออกว่ำๆอยู่แต่ว่าพอว่าห้ามมันใส่เห็นดิตอนมันขังนะครับ เอาปิดไว้เลยพ่อ ปิดไว้ให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับพ่อ ว้าอ๋อแล้วแน่นอน <laughs> มีงัวอยู่บ่ล่ะพ่อ
นี่
ว้ายเจียวเลยครับ
ไว้งัวกินนะ
<laughs>
ตัว6 7ตัวเลย
กินมันนะครับกินนะครับเนาะซ้ำนี่
กิน
เหลือแล้ว บางคนเขาก็บดมันแห้งผสมครับ เอามันแห้งมาบดผสมนะครับ ใส่ช่องนี้เลยเด้อครับ เปิดฝานี่ออก นี่ครับ
ใส่นี่บ่ได้บ่
ตัวนี้มันแห้งเราสิบ่สามารถลงหูนี่ได้นะครับ สิเป็นพวกข้าวเปลือกข้าวโพดเม็ดน้อยๆนะครับแม่นครับ
มันน้อยหูมันน้อยเนาะ
หน่อยตัวนี้ลงใส่เม็ดใหญ่เนาะ
แม่นครับถ้าช่องใหญ่เราต้องใส่นี่ครับพวกมันแห้งพวกมักพริกอิหยังซี้นะครับถ้าเราต้องการบดครับ เปิดขึ้นหรือว่าเปิดออกเลยก็ได้ครับ
ตัวอย่างบ่ได้มา
ครับ
บดเพิ่นว่าอัน เบิ่งเครื่องนำเด้อเพิ่นว่ายามบด มันแบบ ย้านว่ามีย้านมันเสีย
โอ้แม่นครับแม่นครับ ถ้าสมมุติช่องนี้เราก็เปิดนี่ครับ ยังเคลียร์ก็ได้ครับ มันจะเลื่อนออกเลื่อนเข้าได้นะครับ นะครับ นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นตะเกียงครับแบบเดียวกันครับ
สองฝั่งเอาข้างใดเข้าก็ได้
แม่นครับ ตัวนี้เรา สมมุติเราสิเปลี่ยนครับเราก็ถอด หัวแฉกนี่ออกครับถอดออกจาก3ตัวก็ได้ครับ พอเหลือโค้งไว้จักตัวหนึ่งครับคล้ายๆรวมๆไว้ครับ คล้ายรวมไว้เราก็ดึงออกมาเลยครับ เพราะว่าไอ้
ตัวนี้มันบ่ได้แม่นสอดเข้าซื่อๆเนาะน่ะ
สอง แม่นครับสองข้างมันสิมีร่องนะครับเราสอดเข้าในร่องไอ้ตะแกรงร่องไอ้ โค้งมันนะครับเราสอดเข้าเราก็ล็อกน็อตเรื่อยๆครับ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
ครับ ผมมาจากไอ้ร้านสามยอดมอเตอร์นะครับผม มื้อนี้พ่อได้สั่งเครื่องรุ่นโปรแม็กด้วยนะครับผม
ครับ
ก็ได้มาส่งพ่อและทดลองให้เบิ่งแล้วเป็นยังไงพ่อ
ดีครับ
ครับคักอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับดี
คือเม็ดเขาเม็ดหยังก็บ่ได้แตกต่างจากโรงสีใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับผม
ที่สำคัญเฮาก็ได้ห้ำรุ่นนี้นะครับพิเศษก็คือ
ห้ามหลายเนาะ
ครับมันได้ห้ำนี่คือเป็นห้ำละเอียดนะครับตัวนี้
ครับ
มันมีไอ้ตัวบดอยู่ในเครื่องนะครับ
ครับครับ
คือเฮาก็บ่เปลืองไฟอีกนะพ่อเป็นได้ห้ำละเอียดเลยครับ
ครับผม ครับ
ราคานี่ก็อยู่ 18,500 บาทนะครับส่งฮอดบ้านก็มีทีมสร้างออกไปส่งให้ฮอดบ้านนะครับทั่วอีสานถ้ามีทีมสร้างออกไปส่งเลย
ครับ
แต่พอโทรสั่งก็คือไปส่งให้เรียบร้อยจังจ่ายเงินนะครับทดลองให้เรียบร้อยบ่ได้เก็บเงินก่อนนะครับคือ
ครับครับ
ทดลองให้เรียบร้อย ครับตัวบดตัวหยังก็ได้การที่นะพ่อเนาะ
ครับดีอยู่
พอเอามาบดให้หยังแน่เนาะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังบ่พ่อ
นี่แหละเลี้ยงงัวนี่แหละผมมีแนวเรามีแต่งัวหมูก็บ่มี
อ๋อ อ๋อ ครับยังประหยัดค่าห้ำไปเนาะครับ
ครับ
ครับมื้อนี้ผมมาส่งให้พ่อหยังครับ
พอเวียง
พ่อเวียงอยู่บ้านหยังตำบลหยังเนี่ยพ่อ
อยู่บ้านสร้างกรุงหมู่4ตำบลสองคอนอำเภอโพไซ
จังหวัดอุบลราชธานีเฮาเนาะครับเนาะ
ครับผมครับครับ
ครับผมอ้าว มื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับพ่อครับขอบคุณครับ
ครับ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 ขอบคุณครับ
คุณจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากสามยอดมอเตอร์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ